เอ้าขอเสียงกันหน่อยคำชะอีเอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่วันนี้มาพบปะพูดคุยมาฟังคำปราศัยกัน วันนี้ก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาพบปะทุกท่านมารณรงค์กันในช่วง สามสี่ วันสุดท้าย หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์นี้ท่านจะได้เลือกผู้บริหารจังหวัด ท่านจะได้เลือกผู้นำจังหวัด เลือกนายกและสมาชิกสภาจังหวัดมุกดาหารครับ ผมมาที่นี่กล่าวสั้นๆครับอยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนสั้นๆว่าถ้าลองคิดดูดีๆการกากบาทของเรามันสำคัญแค่ไหนลองคิดดูดีๆเมื่อกี้เพื่อนร่วมงานของผมคุณสุพจน์ได้บอกไปแล้วคุณเท้งณัฐพงศ์หัวหน้าพรรคของเราได้บอกไปแล้วอบจ.มีงบประมาณ ปีละสามสี่ร้อยล้านบาท เลือกตั้งหนึ่งสมัยเขาไปดำรงตำแหน่งสี่ปี บริหารเงิน หนึ่งพัน กว่าล้านบาท เงินพันกว่าล้านบาทนี่ ตกลงมาจากท้องฟ้าบอกครับ บอ มันมาจากไหนครับ มันมาจากภาษีของเราแม่นบอกครับ เงินทองหายากป่ะแม่ ยาก เงินทองหายากไม่ได้หาง่ายๆไหนใครที่นี้ ชอบจ่ายภาษีบ้างครับยกมือให้ดูหน่อยครับ มีป่ะครับ ชอบจังเลยรัฐบาลเก็บภาษีฉันเยอะๆหน่อย ฉันอยากจะจ่ายภาษีเยอะกว่านี้มีป่ะครับ ไม่มีทำไมครับ เพราะ หนึ่งเงินทองมันหายาก สองเรารู้สึกว่าจ่ายภาษีไปแล้วชีวิตก็คือเก่าแมนบอแมน คนถึงไม่อยากจ่ายภาษีกัน แล้วคนก็มาบ่นกันครับ ผมไปมาหลายจังหวัดก็มาบ่นกันครับ ทำไม บ้านเมืองของเรามันสกปรกจังเลยขยะ ก็มาบ่นอย่างนี้ครับ บ่นเสร็จครับไปกาคนเดิมครับ แล้วมันจะแก้ได้ไหมล่ะครับ กาคนเดิมจัดสรรงบประมาณแบบเดิมก็ได้คุณภาพชีวิตเดิมๆนี่แหละครับ มันไม่มีอะไรยากเลยครับ ท่านเคยรู้ไหม พันสองร้อยล้านสี่ปีเขาเอาไปใช้ทำอะไรกันบ้าง นี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ นี่คือความสำคัญของการเลือกตั้ง หลายคนนี่เขาไปเก็บบัตรประชาชนไปแล้ว นี่หลายคนนี่เขาเก็บบัตรไปแล้ว นะครับ ให้เขาเก็บบัตรไปนี่ท่านไม่ได้ขายเสียงของท่านอย่างเดียวนะครับท่านขายอนาคตของลูกหลานไปด้วย นี่ เขามาซื้อเสียงท่านเขาเข้าไปก็ถอนทุนคืน ผมบอกอย่างนี้ครับลองคิดดูดีๆครับ ใครในที่นี้ที่บ้าน น้ำประปาเปิดออกมาไหลแรงยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันเปิดออกมาปุ๊บใสกิ๊กสามร้อยหกสิบห้าวันต่อปีมีบอกครับ มีบอกครับ ไม่มี คำถามง่ายๆอยู่กับน้ำประปาอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้ว อยู่มานานเท่าไหร่แล้วครับ อยู่มานานเท่าไหร่แล้วครับ ตั้งแต่เกิด ถ้ากาเหมือนเก่า ลูกถ้าโตขึ้นอายุเท่าท่านก็จะพูดอย่างนี้ครับอยู่กับน้ำประปามาอีกห้าสิบปีท่านอยู่มาห้าสิบปีถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงลูกของท่านก็จะอยู่อีกห้าสิบปี ผมถามง่ายๆครับ จะอยู่อย่างนี้ต่อไปอีกนานเท่าไหร่ครับ เอาแค่เรื่องเดียวเรื่องน้ำประปานี่ น้ำประปาที่ใส ใสสะอาด ผมนี่บ้านกรุงเทพ ผมนี่เปิดน้ำเมื่อไหร่น้ำไหล ตลอดไหลแรง ใสสะอาดด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันต่อปี มันเป็นธรรมบอกครับ เป็นธรรมไหมครับ ที่คนกรุงเทพได้ใช้น้ำประปาที่ใสสะอาด แต่คำชะอีคนคำชะอีนี่เข้าไม่ถึงน้ำประปาที่มีคุณภาพเป็นธรรมบอกครับ ไม่เป็นธรรม และนี่คือความสำคัญของหนึ่งกุมภาพันธ์ครับ ว่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่าน มันเปลี่ยนแปลงได้ เพื่อนร่วมงานของผมคุณสุพจน์คำนวณให้ดูแล้ว ว่าน้ำประปาสะอาดลดค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ ชีวิตสะดวกขึ้นเท่าไหร่ เอาอีกเรื่องก็ได้ครับ ไหนท่านใดเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยไปโรงพยาบาลคำชะอีบ้าง มีไหม มีไหมใครเข้าเมืองครับใครเข้ามุกไปหาโรงพยาบาลในมุกครับยกมือให้ดูหน่อยครับมีไหม นี่ ไปโรงพยาบาล ไปครั้งหนึ่งรอกี่ชั่วโมงครับ กี่ชั่วโมงครับ แล้วเจอหมอกี่นาทีครับ นี่ครับหนึ่งในนโยบายหลักของทนายเล็กคุณสุพจน์นี่รพสตถ่ายโอนมาแล้วอยู่ภายใต้การพัฒนาการดูแลของอบจแล้วที่มุกดาหารพัฒนารพสตครับบริการฟื้นฟูร่างกายสำหรับผู้ป่วยผู้เกิดอุบัติเหตุผู้สูงอายุจัดให้มีบริการฟอกไต ยกตัวอย่างเพื่อให้คนได้เข้าถึงบริการสาธารณสุขใกล้บ้านต่อไปมีหมอตู้มาเก็บรักษาเข้าไปตรวจสัญญาณชีพสำคัญไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันอัตราการเต้นหัวใจออกซิเจนในเส้นเลือดเก็บข้อมูลที่รพสตส่งไปให้คุณหมอดูถ้าปกติดีไม่ต้องไปโรงพยาบาลส่งยามาให้ที่บ้านเลยครับ นี่คือแนวทางการพัฒนารพสตเพื่อคนจะได้ไม่ต้องไปแออัดกันที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะลดความเหนื่อยล้า ความตึงเครียดของบุคลากรของหมอของนางพยาบาลในโรงพยาบาล นี่เขาเรียกอะไรครับที่ผมพูดน้ำประปาที่ใสสะอาด ระบบ การแพทย์ปฐมภูมิที่มีประสิทธิภาพใกล้บ้านที่รพสต สิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่าความเจริญก้าวหน้าครับ เอาไม่เอาครับความเจริญครับเอาไม่เอาครับ พ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องพ่อยืมหน่อย ไม่มียืมนิดหนึ่งพอแล้วก็ไม่ต้องเขย่านะครับไม่ได้แนบอะไรไว้ อีกหนึ่งนโยบายที่ผมชอบครับของพี่เล็กครับนี่ หน้านี้นะ รถเมล์ครับ เดินทางไปไหนไม่มีรถไม่มีมอเตอร์ไซค์ ไปยากหรอครับ ยาก ถ้าไม่มีรถ ไปเดินรอที่ถนนใหญ่รอบขสมารอรถทัวร์มาไม่รู้เมื่อไหร่มานะรถทัวร์นี่ใช่ไหมครับยืนรอไปเถอะ นี่หนึ่งในนโยบายของเขาครับจะทำรถเมล์ในจังหวัดครับเพื่อให้คนได้มีบริการรถเมล์ใช้เหมือนคนกรุงเทพ ให้มีรถเมล์ใช้รถเมล์ที่สะดวกสบายมีจุดจอดรับจุดขึ้นชัดเจนมาตรงเวลาสะอาดราคาถูกเพื่อลดต้นทุนในการเดินทางให้กับประชาชนเดินทางไปโรงพยาบาลนี่ไม่ถูกนะหลายครอบครัว ต้องรวมรถกันไปแมนประมาณ แมนต้องรวมรถกันไปนะ เพราะมันแพงใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับถ้ามีรถเมล์ราคาถูกล่ะ นี่ทนายเล็กวางไว้สองเส้นทางขออนุญาตอ่านรถเมล์สายที่หนึ่งดงหลวงว่านใหญ่อำเภอเมืองไปนิคมคำสร้อย รถเมล์สายที่สองหนองสูงคำชะอีอำเภอเมืองดอนตาล รถเมล์สองสายเชื่อมอำเภอทุกอำเภอในมุกดาหารเข้าหากัน ต่อไปใครจะเดินทางไปอำเภอไหน ไม่ต้องใช้รถส่วนตัว ไปขึ้นรถเมล์ได้ เขาเรียกความเจริญครับ นี่คือนโยบายของพวกเราครับ แม่ จับมือผมหน่อยแม่ มือผมนุ่มป่ะแม่
ค่ะ นุ่มค่ะ
มือที่มันนุ่มเนี่ยเพราะมันไม่เคยทำงานหนัก มือของแม่นี่หยาบแข็งกระด้าง คือมือของคนสู้งาน คือมือของคนที่ทำงานหนัก ใช่ไหมครับ